สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องฮักแพงเพื่อน Official นะครับ นี่แม่ดวงนะแม่แหม่มเฮ็ดหยังกินเนาะ คือได้มาตำบักหุ่งเนาะบาดนี่ ว้าว เป็นตาแซ่บแท้
มันเปรี้ยว
แซ่บแล้ว
เป็นไงแม่ดวงซิมฝีมือแม่แหม่มผ่านบ่
มันส้ม แล้วบ่มักปานใดมันส้ม
อ๋อ เอามัก เอามักไผมักมันเนาะ
ขนาดบีบใส่สองเปียงหนึ่งในเปียงหนึ่งตำเอา
ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งกินแลง ขอบคุณกับข้าวครัวนะครับ ตำบักหุ่งนะครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งทางนี้ครับ เบิ่งทางนี้ โอ้ น้ำส้ม น้ำส้ม มื้อนี้มีโครงการนะครับ น้ำส้มแจกทีมงานนะครับ ทางวงนะครับ
เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง อันนี้นะ
แจกทีมงาน บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ คนน้อยถ่ายรูปคู่ สาวไปสั่งน้ำส้มนะครับ สั่งน้ำส้มจากแม่น้อยกันนะครับ มาเลี้ยงทีมงานภายในวงนะครับผม เฮ็ดงานเมื่อยๆ ได้กินน้ำส้มเย็นๆ หวานๆ จะสดชื่นนะครับผม
เดี๋ยวให้มันเห็นสาม เดี๋ยวทำให้ดู
รถพระนะครับ
มันบ่งามบ่
ทีมงานนะครับ
แต่ว่าส้มอยู่แก้วมันจะเต็มก็เลยบอกว่าให้ขยับ
มื้อนี้รถกับเต็นท์อยู่ไกลกันครับ ใครแน่บ่ได้ย่างไกล
ลบทิ้งเลย ลบทิ้งเลย ไหนบ่ดีลบทิ้งเลย
นี่พ่อแสง พ่อตีภพนะครับ นี่รออาจารย์ ทางอาจารย์ทางคน อาจารย์คอนวอย ทางทีมไฟทีมจอนะครับผม และพี่น้องแดนเซอร์ทุกๆคนนะครับ เลี้ยวก่อนนะครับผม แป๊บนึง แป๊บนึงก็จะให้พี่ท็อปหัวหน้าทีมงานประกาศนะครับ ประกาศมารับน้ำส้มกินเย็นๆ สดชื่นนะครับ
มาพ่อ พ่อขอมาพ่อ เพราะว่าจะได้ขอบคุณ
เออ แล้วหนูเดี๋ยวอีหล่าจะได้ไปแต่งหน้าเนาะ ขอบคุณน้ำส้มก่อนครับผม
ค่ะ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้ำส้มนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ ที่หนูก็เป็นคนหนึ่งที่อยากแบ่งปันคือกัน แต่ว่าพ่อพ่อแม่แม่ก็สนับสนุนซอยนะคะ ก็ทั้งหมด 300 แก้วนะคะ วันนี้ก็มาแจกพี่ๆทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนร่ำรวยตลอดไปค่ะ
มาจะแต่งภาพให้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่ทุกๆท่านนะครับ ที่สนับสนุนทางทีมงานเบื้องหลังนะครับผม มาเฮ็ดงานเหน็ดเหนื่อยนะครับ กว่าจะได้ เพื่อผลงานออกมาดีนะครับผม ให้หล่าไปแต่งหน้าก่อนลูกนะครับ อันนั้นมาจากแม่แหม่มตำบักหุ่งนะครับ แม่แหม่มกับแม่ดวงตำบักหุ่งเมื่อกี้นะครับ เบิ่งนะ เบิ่งนะ เบิ่ง นี่ กินง่ายอยู่ง่าย ตำบักหุ่งกับข้าวคั่วครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
โอ้ย ตอนระวัง
ของปลาแห้งนะครับผม ปลาแห้งกับตำบักหุ่ง
อย่ายับดู
มื้อนี้แม่ดวงกับแม่แหม่มตำบักหุ่งครับมื้อนี้
ตำบักหุ่งแซ่บ
เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ เย็นชื่นใจครับ จะได้เย็นชื่นใจครับผม
FC พี่เต้เต้มาด้วยนะ FC พี่เต้เต้มะม่วงด้วยนะ
อ๋อ ขอบคุณมะม่วงจาก FC พี่เต้เต้นะครับ
มะม่วง เอาเลยนะครับ มะม่วง
มีมะม่วงนะครับ มะม่วงก็มี ไปกินส้มกินหยังกันเด้อครับ เอาเลยป๋า หยิบเลยครับ
มันหมานเรื่อย
ๆ ครับผม สาธุ พี่ใหญ่กินเย็นๆ สดชื่นครับ พอแล้ว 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 เอาเลยครับ บักม่วงก็มีครับ บักม่วงก็มี
อันนี้อันหนูจะเอาเอง
<laughs> เอาเลยครับ คนละแก้ว คนละแก้ว ละแก้วครับ เย็นชื่นใจครับผม
นะลูกนะ ขอให้ร่ำรวย พ่อไม่เอาเยอะ
โอ้ พ่อตุ้ย พ่อตุ้ยเอากระสอบมาเอาใส่เลยพ่อตุ้ย
ทีมจอ
โอ้
ที่ไหนทีมจอเขาจะ
เอารถ ไอ้ใส่สอบแล้วไปรถ
เอาใส่สอบให้ทีมจอเลย เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลงมาครับพ่อตุ้ยครับ
งานเพิ่นเร่ง
งานเร่งงานหยังเนาะครับ
มาเด้อ มารับเด้อ ผู้ใดแล้วเวียกมารับเด้อครับเด้อ มาเอาเด้อ วันนี้เตรียมเสื้อลายดอกสวยๆ ไว้นะครับทุกคน ศิลปินด้วย
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ็ดคอนเทนต์อีกแล้ว เฮ็ดคอนเทนต์อีกแล้ว
งานฟรีวันนี้คนน่าจะเยอะ เวลาแบบ
เอาอีกแล้ว เอา
ฉ่ำๆ แบบสงกรานต์นะครับ บ่ได้ใส่ชุดเพชร บ่ได้ใส่หัวมอญเลย แม่นจักชั่วโมงหนึ่งนี่พอดีพอดี ยืนโดน
ๆ เบื้องหลังคอนเทนต์นะครับ นี่
แต่ห้ามเปียนะ
หนูก็จะเดิน
เบื้องหลังครับ เบื้องหลัง เบื้องหลังคอนเทนต์คนน้อยครับ
แจกน้ำส่งฟรีครับ
หนึ่ง สอง สาม
แจกน้ำส่งฟรีครับ เที่ยวหลาย
อะไรเด้อจ้า
เอาเพื่อเอาค่าแค่น้อย โอ้ย เชียร์เนี่ย
พอละจ้ะ ขอบคุณค่ะ
เกี่ยวผู้ไรผู้เดียว เบื้องหลังคอนเทนต์นะครับ พ่อตุ้ยไปเทียเพื่อเพื่อนอาจารย์นักดนตรีนำครับ อยู่ข้างบนครับ
เพราะว่าทีมเบื้องหลังก่อน
อ๋อ ทีมเบื้องหลัง ทีมจอ ทีมหยังเนาะ
แล้วก็ยกไปเลยเนาะ
เอาไปรถ ไปรถ ใส่สอบไปละ ไปรถ มันได้ใส่แล้ว
มันอยู่ใส่ไป เพราะว่ามันมาบ่ได้ เพราะว่า
เอาอะไรใส่ เอาอะไรฉีกมา
เอาหลอดไปนำเด้อ เอาหลอดไปนำ
แม่ยังผมเนี่ยที่พอแล้ว
เก็บรถ เก็บรถ
หลอดมันพออยู่ใช่ไหม
หลอดน่าจะพออยู่ครับ
ไม่พอค่อยมาเอาใหม่
ฝากบอกนำเด้อ พ่อตุ้ยอยู่ใต้เวทีใต้หยังนำครับ เอาไปเผื่อ ไปเผื่อ
ไปเผื่อแฟน
เออ เพื่อหยังเกาะ
เพื่อแฟน
ว้าย เปิดตัว เปิดเผย เปิดตัวแล้ว เต็มตัวแล้ว เอาหยิบเอา หยิบเอา หยิบเอาครับ เต้นลงมาเมื่อยๆ กินสดเย็นๆ สดชื่น
เอ้า เกือบเสีย
โอ้ คนน้อย คนน้อยใส่ไปมั้ง ใส่ไปเต้น ไปเต้นหนาอยู่ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผม แล้วขอให้ทุกท่านรับชมอย่างมีความสุขครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มาเด้อครับ สวัสดีครับ